สวัสดีครับวันนี้ M.98TV จะมานำเสนอการเติมซิลิโคนการ์ดจอแล้วก็ CPU ของคอมพิวเตอร์เก่า 14 ปีนะครับ เนื่องจากว่าเล่นเล่นเกมไปมันเกิดอาการแบบนี้ครับ
โทรมาทำไม
Dimitri, you got my money?
I have it. Meet me at the warehouse on Mahanet in downtown.
นี่เลยครับ แบบนี้เลยครับ ดูกันอีกทีครับ ก็มีปัญหาแบบนี้มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว นี่ครับ ยืนยันความเก่า 2012 นะ ก็เลยถอดการ์ดจอออกมานะครับ การ์ดจอมีพัดลมระบายความร้อน พอเปิดพัดลมออกมานี่ครับ ซิลิโคนแห้งเป็นผงเลยนะครับ ก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่นะครับ ก่อนจะเปลี่ยนก็ทำการทำความสะอาดมันด้วยน้ำมันลอนสันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็แปรงสีฟันขัดๆให้สะอาดเสร็จแล้วก็ หยอดซิลิโคนไป1หยดนะครับนี่คือสภาพนะครับ เป็นผงเลยนะครับที่การ์ดจอแล้วก็มีฝุ่นควันออกมานะครับ เป็นรอบรัศมี แล้วก็ทำการเนี่ยครับทำความสะอาดแล้วก็หยดซิลิโคนลงไป ซิลิโคนก็เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิปเนี่ยครับประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะมีแปะลิงก์สินค้าให้ด้วย นะครับ แล้วเราก็ใส่ไฟพัดลมเข้าไปเหมือนเดิม จากนั้นเราก็มาทำความสะอาด CPU กันนะครับ ซิลิโคนที่เกาะกับ CPU แล้วก็พัดลมมันน่าจะแห้งเหมือนกันนะครับ สภาพเดียวกันเพราะว่าไม่เคยแกะออกมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วนะครับ ครับโอ้โหขาวเลยนะครับ เป็นผงเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราทำความสะอาดด้วยน้ำมันลอนสันเหมือนเดิมนะครับ เนี่ย ความที่ไม่เคยแกะออกมาเล่นเล่นเกมไปหรือแม้กระทั่งดู YouTube แป๊บเดียวนะครับ เครื่องดับไปเองเลยครับแสดงว่ามันร้อนมากนะครับ ใช้น้ำมันลอนสันนะครับ แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ด ให้สะอาดเลยนะครับสำหรับตัว CPU พอมั่นใจว่าสะอาดแล้วเราก็ทำการลงซิลิโคนนะครับ นี่ที่แผงพัดลมนี่ก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะครับลอนสันเช่นเคยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เนี่ยครับทาซิลิโคนเป็นตัวกากบาทนะครับ แล้วก็จุดๆให้รอบๆ ให้มันแน่นแล้วก็ใส่พัดลมเข้าไป ต้องมั่นใจว่าแน่นนะครับ ระหว่างนี้เราก็ทำความสะอาดใบพัดพัดลมไปด้วยนะครับพอมันแน่นเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดคอมพิวเตอร์ test กันเลย ปึ๊บหมุนปกติไม่มีเสียงดังของการ์ดจอนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ก่อนหน้านี้ว่าการ์ดจอมันดังมากนะครับนี่ครับคอมก็ติดขึ้นมาปกติ เดี๋ยวเราจะ test เกมกันนะครับ ด้วยความที่คอมพิวเตอร์มันนาน 14 ปีแล้วก็เกมมันก็จะได้ความลื่นไหลได้แค่นี้นะครับ เพราะซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์มันเก่ามากแล้ว เกมนี้ก็คือ Prototype 2 นะครับ ฟัง YouTube ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ดูได้ครับ ไม่มีการดับระหว่างที่รับชมอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าได้เปลี่ยนซิลิโคน CPU แล้วก็ซิลิโคนการ์ดจอนี่ครับโฉมหน้าของซิลิโคนพระเอกของเรา ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์แล้วก็ซื้อได้ในราคาย่อมเยานะครับ ซิลิโคนเบื้องต้นนะครับ ไม่ใช่ตัวเทพ